เหตุแห่งทุกข์นำมาซึ่งทางพ้นทุกข์ แต่ละคนก็มีการให้ค่าในเหตุแห่งทุกข์แตกต่างกันไป คนละเรื่องตามแต่จริตนิสัย การที่เราได้เรียนรู้ในเหตุแห่งทุกข์ที่เกิดกับใจเราเอง เราจึงจะสามารถเห็นได้ทั้งเหตุและผล ในการที่จิตตนหลงไปให้ค่ายึดติดอยู่ เมื่อจิตได้เห็นแจ้งในเหตุแห่งทุกข์ในใจตนได้ จิตจึงเลิกให้ค่าเป็นยินดียินร้ายต่อสิ่งที่ได้รับรู้สัมผัสนั้นๆ การเกิดภพชาติจึงสิ้นสุดลง วิมุตติธรรม